เพลงใหม่อุ้ยตายเอาละครใหม่ไปก่อนละกันนะจ๊ะ <laughs> อ่ะปีใหม่ปีนี้นะคะยังไงกันก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆละกันนะคะยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราสุขภาพไม่ดีอะไรอะไรที่ตามมาก็จะไม่มีดีทั้งนั้นแหละนะคะยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพกันนะคะแล้วก็ขอให้ ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปในปีที่แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กันมาในปีนี้นะคะปีหน้าเนี่ยการปีชงนะ ไหนใครปีชงบ้างไหมคะ โอ้แต่อย่าไปหวั่นนะเราคิดดีทำดีสักอย่างนะคะยังไงก็ขอให้เรา เรียกว่ามีสติในการทำอะไรทุกๆวันนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันทุกวันเลยนะคะยังไงก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy New Year สองพันสิบสี่แล้วกันนะคะ อ่ะสาธุจ้ะอนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ <laughs> เอาละค่ะ เพลงช้าก็มานานแล้วนั่งเบื่อเนาะนี่ก็ กลางคืนแล้วเดี๋ยวจะหลับกันซะก่อนนะคะเราเปลี่ยน feel มา dance กันบ้างดีกว่านะคะมา dance เลยดีกว่าค่ะ